สวัสดีครับ วันนี้ ผมจะมาตกปลาหลังเลิกงานนะครับทริปนี้ก็จะมาลองเทสเหยื่อด้วยนะครับผม ผลงานจะเป็นยังไงนั้น เรามาติดตามชมกันได้เลยครับ ว่าวันนี้จะได้หรือเปล่า ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องของผมด้วยนะครับ เบสปิว evo ขอบคุณมากครับ เอาละครับมาถึงช่วงเหยื่อผสมกันนะครับเหยื่อทริปนี้ก็จะเป็นลักษณะแบบอี้นะครับเนาะ ก็จะเป็นลักษณะล่ำ โอเค ลักษณะลำหัวอาหารนะครับ พับปันเป็นก้อนนะครับผสมน้ำนิดหน่อยก็นะครับ ครับ นี่สำคัญครับ โดนตัวไหน หายเลย หายเลยครับดู ครับ โดนผิดคิวครับป้า ดูฮะ action คันครับผม โดนไอ้ยักษ์แล้ว ต้องปลดล็อก คัน UL Pioneer Evo 2 รอกชิมาโน่คาซิตัส ดูฮะ ดู ดูฮะ ดูครับ เบรกแน่นแล้วเนี่ย เอาตอนเย็นเลย <laughs> เมื่อยแขนครับ <laughs> หมายแรก หลังนานไม่ได้ครับ ต้องเย่อให้มันอ่อน น่าโดนเจ้าบ่อแล้วครับป้า <laughs> ลากไม่เข้าเลย <laughs> ยื้อไม่เข้าเลยครับป้า ต้องสายจุ่มน้ำครับ สาย PE แค่ 0.6 เอง สายหน้านะฮะ โอ้โห ดูสิ ดูสิเธอ <laughs> ดู โอ้ ฉากนี้เป็นไงเล่า UL UL ไม่ยอมครับ มันไม่ยอมครับพี่ผม ไม่รู้ว่าตัวอะไร กินเหยื่อเด็ดเลย เหยื่อมักใหม่ด้วย ตัวใหม่ซะด้วย จำแค่นี้พอ ไม่ต้องเยอะนะครับ จำพอ เลิกงานตอนเย็นเจอครับ ไอ้ยักษ์ ค่อยๆเล่นครับ หลังได้หลังครับ จะให้ขอเบ็ดง้างแล้วกัน ใช้คันที่มันเซฟ นะฮะ ไม่ไหว ลงอุ้มแน่นอนครับวันนี้ ไกลอยู่นะ หลังประมาณ ดูฮะ ดูมันไป เหยื่อเด็ด เพิ่งคิดค้นขึ้นมา โดนเลยเปลี่ยนมุมชีวิตเปลี่ยน หมดเลยเปลี่ยนมุมชีวิตเปลี่ยน จำไม่ได้ก็ โง่แล้วไหม เริ่มเห็นหน้าแล้ว ผ่านไป 20 นาที ดู action คัน มาเรื่อยๆ บอกเลยมาเรื่อยๆ เอาโกงๆเลยนะ เน้นๆ เดี๋ยวมันมาแน่นอน เห็นไหม Evo 2 ครับ ไซส์8 ปอนด์ ตัวช่วยเรามาแล้ว ผู้ช่วยเรามาแล้ว ขอมือสวิงเท่านั้นแหละวันนี้คนเดียว โอ้โห ลุงครับ ขอสวิงใหญ่นะครับ เอาขึ้นไม่ได้เขาคนเดียว ลุงครับช่วยผมหน่อยครับ ขอสวิงหน่อยครับลุง ขออนุญาตครับ ขออนุญาตครับ สุมาสุมา ค่อยๆยื้ออยู่ ลำบากลำบน คนเดียวครับ สาย8 ปอนด์เอง คันเล็กด้วย โอ้โห น้ำมันกำลังอ่อนครับลุง ปลาซิวใหญ่ ไม้แรกเลยครับลุง โดนไม้แรกซะด้วย โอ้ เดี๋ยวมันจะน็อกครับ
ไหว
เดี๋ยวมันจะน็อกครับลุง โอ้โห น่าจะกิโลครับเนี่ย
7 โลกว่า
7 โล โอ้ โหถ่ายกล้องไว้ด้วย ขอบคุณมากครับลุง เรียบร้อยครับผม ชุด UL W Evo 2 Best W Evo ครับพูดไม่ถูกเดี๋ยวเรามาดูผลงานกันฮะ โอ้ ยอดใหม่เลย เดี๋ยวผมปลดปลาก่อนนะฮะ สุดยอดคันชุดอเนกประสงค์ ปลาใส โอ้โห ใจเย็นจ้าใจเย็น เดี๋ยวเรามาดูชัดๆว่ามากินยังไงนะฮะ นะครับ ลักษณะประมาณนี้เลย กินนะครับ ลูกหมุน สาย PE แค่ 0.6 นะฮะ จินดามณีนะครับ เกี่ยวยาชิ้นที่ผมทำเองนะฮะผสมเองนะครับ แบบตะขอร่วมนะครับ เพราะว่าที่ใส่ไม่ใส่ตะกั่วนะครับ เพราะว่ากลัวปลากินระแวงครับ สายเมนแค่8 โปรเองนะครับ ยี่ห้อนะครับแม็กซิม่าครับ ผมแนะนำเลยใช้ดี ใช้ทนด้วย โอเคครับ เดี๋ยวผมจะรีบปลดก่อนนะครับ โอ้โห อะไรเนี่ย ใหญ่กว่าขาผม ครบคู่เลยอ่ะโอ้โห เจ้าพ่อของบ่อโอเคครับ เอาละครับ ตอนนี้ผมก็พักปลาก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยจะเอาน้องเขาไปชั่งนะครับ ดูยาวครับ ความยาว เจ้าบ่อครับ เจ้าบ่อกินครับ เต็มเต็ม รวบหัวรวบหาง ล็อกหัวล็อกท้ายครับ อย่างนี้ ยังไงก็ไม่รอดครับ เอาไปทำกินก็ไม่ได้ครับ มีใครกล้าทำนะครับ ต้องปล่อยนะครับ เอาละครับ เดี๋ยวจะเอาน้องไปชั่งดูน้ำหนักนะครับ เดี๋ยวไปชมดูว่าจะขึ้นเลขอะไร เดี๋ยวไปดูครับ หนักมาก ดู หนักมากๆ เจ้าบ่อ คือของจริง เจ้าบ่อ เจ้าบ่อ
วัวถ่ายครับครับครับอยู่น่ะ ไม่เข้าใจไม่คุ้มเลยน่ะ
ครับ เอาละครับ ปล่อยน้องลงน้ำแล้วครับ จะปล่อยน้องลงน้ำละ ปล่อยน้องลงน้ำแล้ว โอเคครับ ไปแล้ว ไปแล้ว yes สำเร็จแล้วครับปลดล็อก ต่อไปถึงช่วงทริปที่แล้วผมขอนำเสนอภาพครับผม ว่าได้ปลาอะไรบ้างทริปที่แล้วผมไม่ได้ทำคลิปขอภาพมาชม ให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับ ขอบคุณครับ ขอให้ท่านสุขภาพแข็งแรง เจริญหน้าที่การงานมั่นคง ขอบคุณที่ตามรับชม ยังไม่จบเลยเนี่ย จะกลับบ้านแล้ว ดูคันโก่งเลย อีสกครับ ตอนรับส่งท้าย โอเคครับ เดี๋ยวเอาปลดน้องก่อนนะครับเนาะ อีสกอีสก ได้รางวัลกลับบ้านอีกแล้วครับ โอเค UL UL ชุดนี้คุ้มครับ ยังจะกลับแล้วเนี่ย <laughs> มาทักทายกันเล่นอีก โอเค ขอบคุณมากครับ โชว์ โอเคครับ ปล่อยน้องเข้าไป วันนี้ไม่กินนะ บ๊ายบาย
I wanted you to be there when I fall. I wanted you to see me through it all. I wanted you to be the one I love. I wanted you.